ตอนนี้เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่กำลังเลี้ยงฉลอง นี่มีเยลลี่เยลลี่อร่อยมาก
แล้วอันนี้
เปรี้ยวๆ
มารุ
เปิดตรงนี้มันมา ถ้ามาเรียนแล้วก็จะมี ขนมให้ชิมแบบนี้นะ เอา มากะลองอันนี้ นี่มากะลองอันนี้ เป็น เนี่ยเป็นอันเนี้ย เยลลี่อันเนี้ย ข้างในแล้วก็ เป็นเดี๋ยวจะชิมให้ดู
นั่นสิฮะ ยังเป็นปริศนาอยู่
อืม มันจะแบบ
โอเค
เปรี้ยวๆหอมๆอร่อยมาก
จัดการได้เลยจะเป็นนิ้วจะเป็นมือเป็น เอ่อไว้ที่ฟันอยู่ทางโน้นที่เก็บไว้ข้างหลังเนี่ย
รส แป๊บหนึ่ง
นั่นแหละ อ่ะน้องหมีด้วยน้องหมีด้วย
ชิมอะไรดีอ่ะ
แล้วไม่ชิมอะไรดี
มามารุ มามารุนะ คือชิมทุกอย่างมาหมดแล้วไง
ช้อนมีนะครับ มือก็ได้
อุ้ย นี่
โอเค
ได้แบบก่อน อันนี้เป็นไส้อะไรนะพี่โอ
นั่นแหละมือดีที่สุด
มามารุสีเนี่ย ลาดเหรอ อุ้ยออกสี อร่อย
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย
ก็เบ็ดหน้าเขาขนาดนั้น
มันเป็นสเต็ป
อืม ไม่เห็นเหมือนราสเบอร์รี่เลยอร่อยอ่ะ
อะไรฮะ นั่นคืออะไรฮะ ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ครับข้างในเป็นเค้ก เป็นเค้กและมีไส้ด้วย จะเป็นเค้กอัลมอนด์
รส